เอาอีกแล้ว
ทิชชู่สักคนเออแล้ว
เอาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ เอิญเอิญค่ะ
แพรรี่ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมา react เพลงระยะขนตา ประกอบหนังภาพยนตร์เรื่อง แฟลต Girl ชั้นห่างระหว่างเรานะคะ
เกิร์ชั้นห่างระหว่างเราค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ฟังปะ
เริ่มนะ
เอาตาน้องเจน
นึกว่าจะร้อง
มาแตะที่ตาพี่
น่ารักอะ
ไม่มีหัวใจขึ้นมาด้วย
Butterfly Kiss
น่ารักอะ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ เจเหรอ
น้องมิน
เฮ้ย ใครอ่ะเอ้ย
เฮ้ยอันนี้หนูอันนี้นี่
อันนี้เอิญ น่ารักอ่ะ เอ้ย อันนี้เอิญเอง
พี่เอิญอันนี้
เธอกับฉันเราไม่เคยห่าง
น้องเจคนนี้ไม่ยอมโต
อยู่ใกล้กันเพียงระยะขนตา ยังโลกที่มีเธอและฉัน Hold my hand and fly high to the world that we have all life.
น่ารัก
Having you stand by my side with no space between us.
นี่เล่นอะไร
Hold my hand and fly high to the world that we have all life. ฉันและเธอจะกอดกันไว้ with no space between us. No space between us. Oh.
เจนจองตัวพี่แอนแล้วนะ ห้ามทิ้งเจนไปไหนเด็ดขาด
ถ้าเกิดว่าฟังความหมายมันจริงๆอ่ะ มันจะรู้สึกไปดูกันค่ะ
อืม
ไปฟังกันเยอะๆนะคะฝากด้วยนะคะ
ไปดูกันค่ะ
แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเราค่ะ แล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
แล้วเจอกันใน MV ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ